ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดติด ลำธารฮะตอนนี้น้ำใสๆฮะตอนนี้น้ำขุ่นฮะฝนตกโอ้ย ตกฮะตก เบิดมือเบิดคืน ตกแล้วตกอีก นี่ฮะก็นี่ฮะโฉนดคุดแดงเนาะอ่าเนื้อที่ทั้งหมดเนาะ อ่าโฉนดเกือบห้าสิบไร่เนาะ เกือบสี่ประมาณสี่สิบกว่าไร่ฮะสี่สิบห้าประมาณนี้ฮะแล้วก็นอกโฉนดอีก อ่า สิบกว่าไร่ฮะตกประมาณห้าสิบห้าไร่ฮะโดยประมาณเนาะ อันนี้ให้ชมลำธารก่อนติดลำธารเนี่ยฮะ ประมาณแปดร้อยเมตรฮะ แปดร้อยเมตรพี่นี่ฮะติดลำธารโอ้โหติดนู่นเลยยาวนู่นเลยพี่ นี่ที่สวยมากครับพี่ ก็ผมก็อ่าขอขอบคุณ อ่า พี่เจ้าของที่เนาะที่อ่ามอบหมายให้ผม อ่า มาถ่ายทำเนาะ ในพื้นที่แปลงนี้ก็ขอขอบคุณครับขอให้เจ้าของที่ เฮงๆรวยๆคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับ ก็อันนี้พาท่านผู้ชมเนาะ ให้ชมลำธาร นี่ฮะยาวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้ก่อนนะฮะ ด้านนี้ฮะยาว ติดลำธารนะแปดร้อยเมตรติดลำธารแปดร้อยเมตรอ่าแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งประมาณสิบกว่าไร่ ประมาณสิบ อ่า สิบสามไร่ฮะจะเป็นป่าต้นไม้เนาะอันนี้ก็ให้ชมลำธารก่อนเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบนกับ กับด้านที่อ่าทิศที่น้ำไหลนะ ด้านนู้นก็จะเป็นที่เปล่าแล้วก็ต้นไม้ก็เยอะอยู่ฮะจามจุรีเยอะอยู่ประมาณสักอ่า ยี่สิบกว่าต้นเนาะต้นจามจุรีมันก็อ่าจะห่างๆหน่อยเนาะอ่าต้นจามจุรีของเราก็จะห่างๆนิดนึงแต่นี้ให้ชมลำธารก่อนฮะ อันนี้โฉนดคุดแดงนะขายทั้งหมดเนาะ อ่าประมาณห้าสิบไร่เนาะ อ่ายกแปลงก็ ที่เก้าสิบล้านบาทตอนนี้เนาะก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ฮะเก้าสิบล้านบาทที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกฮะอ่ะ <coughs> จังหวัดนครนายกฮะ อันนี้ก็จะสุดหัวแปลงหัวแปลงเราก็จะอยู่นู่นฮะวิวภูเขานะที่มองเห็นคือเขาใหญ่ แปลงเราสุดนู่นฮะที่มันเห็นกอไผ่ตรงโค้งน้ำโค้งคุ้งน้ำนะมาหาผมเลยฮะยาวเลยนะที่ถ่ายทำยาวเลยอ่าแปดร้อยเมตรแล้วด้านบนนี้ก็จะเป็นของเรานะเป็นป่ายางต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นในเนื้อที่อยู่ประมาณสัก อ่าสิบสามไร่สิบสี่ไร่ครับพี่เดี๋ยวพาไปถ่ายทำด้านบนอันนี้ให้ชม อ่าด้านล่างก่อนเนาะ นี่ฮะ ห้าสิบไร่เนาะ นี่นะโฉนดคุดแดงนะพี่ขายตอนนี้ อ่าเก้าสิบล้านพี่ ไปเดี๋ยวพาไปชม ด้านบนของเราตรงนี้ก็จะเป็นอ่า สวนต้นไม้ทั้งหมดเนาะที่เห็นนี่ที่เห็นนี่ฮะใหญ่ๆทั้งนั้น ใหญ่ๆทั้งนั้น เนี่ยเปรียบเทียบรถผมนะโอ้โหใหญ่มากนี่เนาะในพื้นที่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งหมดเลย ต้นยาง จามจุลี อ่าไม้ป่า แล้วก็อ่ามหาดมีผลไม้ เป็นบางส่วน มีผลไม้เป็นบางส่วนต้นยางนี่อยู่ประมาณสัก อ่า รวมๆสามสิบต้นฮะ จามจุลีก็อยู่ประมาณในพื้นที่ของเราก็ได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบต้นนะ ใหญ่ๆยี่สิบกว่าได้น่าจะได้นะ ยี่สิบถึงสามสิบนะต้นจามจุลีต้นยางก็น่าจะอยู่ประมาณสามสิบต้นนะ อ่าที่มองเห็นอย่างเงี้ยฮะต้นยาง ยางยางยางฮะเนี่ยฮะ ต้นยางทั้งหมดในพื้นที่ของเรานะด้านบนด้านบนแปลงนี้ที่เป็นป่าทั้งหมดก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบสี่สิบห้าไร่ สิบสามสิบสี่สิบห้าไร่โดยประมาณเนาะ นี่ฮะ อันนี้อยู่ด้านบนที่ลำธารนะพี่ อยู่ด้านบน โน้นแล้วเราไปสุดนู้นนะฮะมานี่มานี่มานี่นี่อันนี้ของเราหมดนะต้นยางอันนี้ต้นยางแล้วข้างในนะก็จะเห็นพุ่มๆหมดนะก็คือ อ่า จามจุลีใหญ่เลย อ่าสามคนโอบประมาณโดยประมาณนี้ฮะแล้วพื้นที่เราต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ เนี่ยฮะ นี่พื้นที่ของเรา สวิงฮะอันนี้ยังไม่พอนะฮะอันนี้บางส่วนแล้วก็ติดลำธารนี่ฮะพื้นผืนเดียวเลยเนาะ นี่ฮะแล้วก็ไปด้านนู้นฮะ ที่เห็นขาวๆเลยอันนู้นของเราอีกไปอีกฮะ นี่แล้วก็ติดลำธารอย่างนี้เลย แล้วก็วิวภูเขาเนาะ วิวภูเขาแบบนี้ อ่าติดลำธาร เจ็ดร้อยเมตรฮะ เจ็ดแปดร้อยเมตรแปดน่าจะแปดร้อยชัวร์ๆนะ เนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวผมขอตัดภาพแล้วจะไป อ่าอยู่ด้านนู้นฮะ ชมที่โล่งอีกทีเนาะ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ระหว่างแปลงเนาะเมื่อกี้ผมถ่ายทำอยู่ต้นไม้ต้นอ่าพุ่มรุ้นฮะไม้พุ่มไม้ใหญ่ๆของเรานะ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ อ่า ประมาณกลางแปลงฮะ สี่ร้อยเมตรไปนี่อีกสี่ร้อยเมตรอ่าแปดร้อยเมตร อ่าผมก็จะมาเนาะก็ นี่ฮะให้ลำธารเนาะ น้ำใสๆฮะตอนนี้ฝนตกน้ำขุ่นเนาะก็ อาจจะติดลำธารพื้นที่ของเรา ติดลำธารแปดร้อยเมตรน่าจะชัวร์ฮะ ห้าสิบไร่เนาะเดี๋ยวแพนดูอ่าช่วงท้ายนี้ฮะก็ พื้นที่ของเราทั้งหมดช่วงนี้จะเป็นป่า อ่า โล่งๆเนาะ อ่าเป็นป่าโล่งก็จะมีต้นจามจุรีประมาณสัก ในพื้นที่ก็ที่มองเห็นอยู่ก็หนึ่งสองสามรวมๆยี่สิบต้นนะ อ่านี่ฮะ ในพื้นที่ของเราไปนี่แล้วพี่ นู่นที่มองเห็น ขอบเขตที่เตียนๆนู่นเราไปนู่นเลยพี่ ไปนู่นเลยจากผมไปอีกสี่ร้อยเมตรนะอ่าผมยืนอยู่กลางๆโน่นที่จะไปเห็นอ่ากอไผ่ตรงเลยนะ ไผ่ก็ไผ่นะนะนะไปถึงนู่นเลยพี่ แปดร้อยเมตรหน้าติดลำธาร นี่ สวยๆฝั่งนี้ก็วิวภูเขานะ อ่าฝั่งตรงข้ามของเรา อันนี้ของเราก็จะติดลำธาร นี่ฮะ ประมาณนี้ เนาะ เอ่อพื้นที่ของเราก็ อ่าตอนนี้ก็ ปรับแต่งก็จะเป็นหญ้าอย่างนี้เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าเนาะก็ประมาณนี้ฮะ ก็จะเอารถมา ดัน ไถประมาณให้อ่าในพื้นที่ของเรา อ่าหญ้าก็จะขึ้น ประมาณนี้ฮะเนื้อที่เยอะหน่อย เนาะ นายโฉนดก็สี่สิบกว่าไร่เนาะ นี่ฮะ แล้วที่งอกอีกเขาเรียกอะไรที่หัวไร่ไปนาอีกเนาะ อ่าหัวไร่ไปนาก็อยู่ที่อยู่ประมาณสัก สิบ สิบไร่น่าจะได้ชัวร์ๆนะ อ่า ทั้งหมดก็ห้าสิบ เศษๆฮะก็จะขายอยู่ที่เจ้าของนะเปิดมาที่เก้าสิบล้านบาทยกแปลงเนาะติดลำธาร อ่า แปดร้อยเมตรติดลำธารแปดร้อยเมตรห่างจากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือสามตองสองเนาะ ห่างจากเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือสามตองสอง อ่าสามกิโลพี่สามกิโลห่างตัวอำเภอบ้านนาอ่าสิบห้ากิโลเนาะห่างตัวอำเภอบ้านนาสิบห้ากิโลกรุงเทพถึงแปลงเก้าสิบโลพี่เก้าสิบโลบวกลบนิดหน่อยเนาะบวกลบนิดหน่อยก็ประมาณนี้ฮะไม่เกินนี้อ่าการเดินทางก็สะดวกวิวภูเขาด้วยด้านนู้นแล้วก็จะบินเห็นวิวภูเขาหน่อยเนาะ อ่าด้านนี้ก็จะเห็นหน่อยก็โอเคนะแปลงนี้สวยงามติดลำธารอ่าแปดร้อยเมตรเนาะ โฉนดคุดแดงฮะ นี่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ อ่าสนใจก็ติดต่ออีกทีฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามเดี๋ยวขอตัดไปตรงแปลงที่เป็นป่าไม้อีกรอบเนาะเมื่อกี้นี้เออผมสวยมากไม้ใหญ่ๆทั้งนั้น อ่าให้ชมยาวๆดีกว่าเนาะ อ่า ยาวๆพื้นที่ของเราเดี๋ยวเราจะไปกลุ่มต้นไม้ข้างหน้าเลย อ่าที่เรารีวิวมาเมื่อกี้นี้ อันนี้ให้ชมลำธารเนาะ อ่าไปพื้นที่ของเรา เนี่ย ภาพก็สั่นนิดนึงเนาะ อ่าพื้นที่ของเราก็ สวยฮะโฉนดติดลำธาร ติดลำธารยาวมาก โหแบบแคมปิ้งนะ รีสอร์ท นะ ทำ กิจกรรมหรือ อ่าอยู่อาศัยเป็นส่วนตัวก็ได้ เนาะ ประมาณนี้ดีมาก เนี่ยฮะ เดี๋ยวขอตัดภาพเนาะสันๆนะเดี๋ยวเราไปที่ป่า ต้นไม้ใหญ่ๆที่มองเห็นครับ นี่ฮะในพื้นที่ของเราก็แปลงนี้ก็ อ่าประมาณสัก สิบสี่ไร่ฮะ ก็จะมีไม้ป่า อ่าใหญ่ๆทั้งนั้นฮะ ก็จะมีต้นยาง ประมาณยี่สิบกว่าครับพี่ เนี่ยที่มองเห็น ที่เห็นเตี้ยๆเนี่ยในป่าทั้งนั้น ร่มเย็นฮะ ร่มเย็น นี่ฮะ แปลงนี้ โฉนดนะฮะ ผืนเดียวกันทั้งหมดเนาะ แต่ส่วนนี้จะเป็น ป่า ไม้ป่าเนาะ ต้นยางจามจุรีฮะ ที่เห็นใหญ่ๆทั้งนั้น เนี่ยในพื้นที่ของเราน่าจะอยู่ประมาณ สิบสี่ไร่พี่ นี่นะที่มองเห็นต้นขาวแล้วก็ของเรานะ ทั้งหมดเลยพี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจามจุรี ไม้ใหญ่ทั้งนั้นฮะจามจุรีน่าจะอยู่ประมาณสักอ่า รวมๆสามสิบต้นเนาะมายางก็ประมาณสักสามสิบกว่าต้นเนาะอ่าใหญ่ๆทั้งนั้นนะอันนี้อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกฮะ โฉนดสี่สิบกว่าไร่ฮะ ที่งอกอีกสิบ ไร่น่าจะได้ฮะรวมๆแล้วห้าสิบเศษๆฮะ ก็ขายอยู่ที่ เก้าสิบล้านบาทพี่ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นไม้ยาง ใหญ่ ใหญ่ยาวฮะต้นนั้นฮะไม้ยางใหญ่ยาวลองจาก <laughs> ใหญ่ยาวลองจาก <laughs> สวยใหญ่ <laughs> ก็สนใจฮะติดต่อฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ ที่ดินโฉนดคุดแดง เนื้อที่สี่สิบกว่าไร่ รวมเนื้อที่จริงก็ห้าสิบกว่าไร่ขายยกแปลง เก้าสิบล้านบาทขายยกแปลง เก้าสิบล้านบาทเนาะตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกห่างจากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือสามตองสอง เข้ามาถึงแปลงประมาณครับ สามกิโลพี่ไม่ไกล เนาะการเดินทางอ่าบ้านนาก็สิบห้ากิโลพี่ไม่ไกลกรุงเทพถึงแปลงฮะประมาณเก้าสิบโลพี่บวกลบเนาะ อ่าโดยประมาณ เนี้ยติดลำธารแปดร้อยเมตร อย่างนี้เลยพี่ สนใจติดต่ออีกครั้งครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ